สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว ที่ระบายสีรูปภาพ และระบายสีรูปภาพ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่ข้างหลังจะมีแบบนี้ แกะตรงไหนอ่ะ
ข้างหลังนั่นมันรอยฉีกอะลูก
ตรง
ต้องแกะให้ นี่มาอะไรเนี่ย
ตายหมดเลยต่อยหมดเลยตายหมดเลย ชอบคิตตี้นี้มากเลย
เขา บอกว่าเขารู้อยู่นะ ว่าเขามาเคลียร์เรื่องเรานะ
จะเอามาให้ดูหมด
เอามัน
ไม่
เห็นมันโทรมันก็ต้องถามดิ
จะมีรูปคิตตี
ใช่ไหม้
แต่ออนนี่เป็นคนโทรบอกว่าดิแม่ก็ยังเข้ามา
รูป
ว่ารู้เรื่องใหญ่
กระต่ายรูปเครื่องบินนะคะ รูปเครื่องบิน
อ๋อไม่ได้โทรหาปู่
แล้วก็รูป
ไอ้คนคุยกับเขาโทรกับว่าไอ้ที่โทรศัพท์ก็
กระรอก เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะเอากระรอกค่ะ
เราโทรกรุงเทพเขาไม่ให้เรา
เพราะว่า
มันออนเข้ามาไม่ได้
ไอเดียเป็นคนชอบกระรอก มันน่ารัก น่ารักเหมือนแมว คิตตี้ก็น่ารัก
เอาตัวอะไรมาใส่ที่ตรงกุญแจบ้านตัว
เดี๋ยวจะมาเริ่มระบายกันเลยนะคะ มาเริ่มระบาย นะคะ สีชมพูสี ส้มสีส้มสวยมากสีแดง
ทำไมมีอ่ะ
สี ขาวสีม่วง สีเขียว สีอะไรสีนี้นะคะ มันจะเหลนะคะจะเหลเหล อ้าวก็ระบายมันสวย
อันนี้ไม่น่าเป็น
ทำไมมันไม่ออกอะ เฮ้ย จะเปิดมันทำไม
มีอาหารได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ แต่มันหนา
ไม่เอาสีม่วงแล้วนะคะเพราะสีม่วง จะไปยากค่ะ
ตั้งแต่หน้าบ้านหาดูดอกไหน
โอ้โห
อยากกินอย่างนี้มั่งว่ะไม่รู้ไม่เคยกินนะ
จริงเหรออยากพาไปกิน
ซูชิอะไรเนี่ย ซาซิมิอะไรเนี่ย
จะกินเบียร์ปี้เหรอ
ซาซิโมะ
สวยมาก แต่ว่ามันจะเละไปไหน
อ่ะ หน่วย หน่วย อันนี้ของตัวเอง อันนี้ของแม่ตัวเองนี่อ่ะ
เลย
ของพี่
แล้วของหนูไม่มีเหรอ
เนื้อหายเนี่ย
นี่ไงของหนูลูก
โอ้กระจิ้วเดียวอ่ะ
ใส่นี่ก็ได้ซอสไข่มุก
นี่ของแม่ตัวเอง แต่บ้าน
แม่สวยเปล่า
สวยแล้วจะอัดได้ป่ะกันอ่ะ
อาดค่ะ
แล้วโชว์ด้วยว่าอัดวันนี้ระบายสีรูปอะไรเป็นกากเพชรเหรอ มันเป็นรูปอะไรโอ้โหมันเป็นแบบกรอบรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนดูดิเป็นกรอบรูปแล้วแบบมันเป็นกรอบรูปแล้วเป็นสีเป็นกระดาษพลาสติกแบบนี้ แบบนี้แล้วมันก็จะมีสีกี่สี
อาสีแดง
มีสี
เขียว
สีเขียว สีส้ม สีแดงมันเป็นกากเพชรใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มันเป็นกากเพชร
แล้วก็มีสีชมพูค่ะ
แพงไหมซื้อมาเนี่ย
ไม่แพงค่ะ
เท่าไหร่คะ
เฮ้
29 บาท
29 บาท
แล้วทำเป็นกรอบโอ้ติดไว้ที่ร้านได้เลยเดียทำให้สวยๆนะลูก
นี่ไงสวยไหมล่ะ
ทำไว้เดี๋ยวจะติดไว้ที่ร้านให้ลูกค้าดูติดไว้ตรงไหนดีอะเนี่ยไอเดียแม่ติดไว้ตรงนี้ไง
สวยไหมล่ะ แม่แล้วหนูอะไรสวยไหมเนี่ย
สวยเดี๋ยวหนูทำให้สวยๆนะลูกแล้วจะติดไว้ที่ร้าน
ขาระบายสวยนะคะ
ฮะ
อาสีนี้
เฮ้ยระบายเบาๆสิคะลูก เดี๋ยวระบายหนาเบาๆ
สีมันอ่อน ออดออด
ระบายบางๆบีบเข้าไปให้มันสวยๆแล้วมันเป็นกรอบรูปสวยนะ
โอ้โหเละเลย จะเสร็จแล้วนะคะ อ้าว อีกแล้ว เดี๋ยวรอกระแพ็ค
ไหนโชว์หน่อยดิหางทายัง
หางค่ะได้
หางมันยังไม่ทาเลยลูก
นี่ หาตรงไหน
ไอ้ที่โผล่มาข้างหลังเห็นปะเนี่ยโผล่ข้างหลังเนี่ยอะไรเนี่ย บีบแล้วก็ค่อยๆทีละนิดทีละ ทำให้สวยๆได้โชว์ลูกค้าดูในร้านได้ไหนโชว์หน่อยค่ะ ไหนอ่ะ
ได้แล้ว
สวย สวยไหมล่ะ อ่ะสวย สวยไหม
สวย
นี่ไหมคะ
นี่
เสร็จแล้วยังคะเนี่ย
ยังไม่เสร็จต้องระบายรูปนี้ก่อนเพราะว่ารูปนี้น่ารัก หูมันเป็นสีอะไรดีนะคะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมารีวิวใหม่นะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ที่ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าใต้พุงก็ได้ <laughs>